การดำเนินงานของโรงเรียนบ้านปักแรด ตามโครงการโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ SLC เพื่อพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ ได้ดำเนินการ ดังนี้ 1. โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการประชุมชี้แจง การดำเนินงานของโครงการโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ SLC เพื่อพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ โดยทีมสน.นิเทศ ที่เป็น Area Team เข้าร่วมดำเนินการชี้แจงการดำเนินงาน ในวันที่ 17 มีนาคม 2564 2. คณะครูร่วมกันดำเนินงานตามโครงการ โดยการจับคู่ครู Model Teacher และ Buddy Teacher ผ่านกระบวนการ PLC ระดับปฐมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษา โดยในระดับปฐมวัย และประถมศึกษา จะดำเนินการ PLC ทุกๆวันพฤหัสบดี และระดับมัธยมศึกษา จะดำเนินการ PLC ทุกๆวันอังคาร พร้อมกับคัดเลือกแผนการสอน เพื่อนำมาใช้ในโครงการโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ SLC เพื่อพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ แผนจัดการเรียนรู้คณะครูโรงเรียนบ้านปักแรด นางสาวศักดิ์ศรี ภู่แสง ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ เรื่อง หนูน้อยหัดขีดเขียน ระดับชั้นอนุบาล 2 นางแสงระวี พินนอก ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ เรื่อง หนูรู้พยัญชนะไทย ระดับชั้นอนุบาล 3 นางอุทัยวรรณ จิตอ่อนน้อม ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การอ่านพยัญชนะ เรื่อง การอ่านพยัญชนะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางสาวพิไลพร เทียนขาว ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ การเขียน เรื่อง เขียนเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการช่วยเหลืองานบ้าน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นางฉัตราพร เพชรพุก ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ป่านี้มีคุณ เรื่อง การวิเคราะห์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นางสาวทันสุตา วงศ์จิราภา ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 My Friends เรื่อง Friends ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นางสาวทัศนีสุขทั่ง ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ขนมไทยไร้เทียมทาน เรื่อง อ่านเพิ่มเติมความหมาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางสาวกิติกาจารุจินดาพล ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ความสำคัญของระบบร่างกาย เรื่อง องค์ประกอบของระบบไหลเวียนโลหิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นายปานวัฒน์ อัตโน ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 จำนวนนับมากกว่า 100,000 เรื่อง การเขียนและการอ่านเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับ ตั้งแต่ 100,000 แต่ไม่เกิน 10 ล้าน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางบุญเย็น ทองป่าคาย หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 Food and Drink เรื่อง How to make lemonade ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นายประสิทธิ์ชัยการ ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การแยกสารเนื้อผสม เรื่อง การแยกสารเนื้อผสม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นายพฤหัสคงเทศ ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ความรู้เบื้องต้นทัศนศิลป์ เรื่อง ทัศนธาตุ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางสาวจัญญวรรณสินทุชน ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 สารรอบตัว เรื่อง สารและการจำแนกสาร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ว่าที่ร้อยตรีชาลีอินมา ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ความสำคัญของระบบประสาท และระบบต่อมไร้ท่อต่อวัยรุ่น เรื่อง โครงสร้างและหน้าที่ของระบบประสาท ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางสาวสิรินาถบุญนวล ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ จำนวนเต็ม เรื่อง การบวกและการลบจำนวนเต็ม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นายกิตกวีสวัสดี ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 วงดนตรีและบทเพลง เรื่อง ประเภทของวงดนตรี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางจนิษฐา สำลีราช ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ โครงงานคุณธรรมน้อมนำคุณลักษณะนิสัย เรื่อง ข้อตกลงของเรา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นางเกณิกาเผือกอ่อน ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เห็นคุณค่าและแสดงออกถึงความรักชาติ ยึดมั่นในศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่อง หลักการทรงงาน และพระบรมราชโอวาท ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นาย ronnakorn kamai ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เรื่อง กระบวนการออกแบบและวิศวกรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นางสาวสิรินาถ มุตะสิริ ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 School Day เรื่อง School Object ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางสาวนายนาชัยวงศ์ ชื่อแผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ อากาศ เรื่อง องค์ประกอบภายในอะตอม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ครู Model Teacher และ Buddy Teacher ร่วมกันวิพากษ์แผนการสอนที่คุณครูได้คัดเลือกทั้งแบบกลุ่มเล็กและกลุ่มใหญ่ผ่านกระบวนการ PLC 3. ครู Model Teacher นำเสนอแผนการสอนต่อผู้อำนวยการโรงเรียนและรองผู้อำนวยการโรงเรียนในฐานะเป็น Administrator 4. ครู Model Teacher นำเสนอแผนการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านการให้ข้อเสนอแนะจาก Buddy Teacher และ Administrator ต่อทีมศึกษานิเทศที่เป็น Area Team ผ่านกระบวนการ PLC ครั้งที่ 1 ทั้งโรงเรียน ในวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 5. ครูนำแผนการสอนที่ผ่านการวิพากษ์ไปใช้ โดยครูบางท่านได้สอนแบบ On-site On-hand และออนไลน์ 6. คณะครูร่วมกัน PLC ครั้งที่ 2 กลุ่มใหญ่ นำเสนอผลการใช้แผนการสอนต่อผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการโรงเรียน ในฐานะ Administrator ในวันที่ 23 สิงหาคม 2564